สวัสดีครับผมคุณป้าดวงเฮงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
หลายมือแล้ว <laughs> แม่นบ่
จักมือแล้วครับสามหรอมั้ง
โอ้ยสามสี่
น่าจะ 3-4 มือแล้วล่ะ
อ่า
ตั้งแต่บ่ได้เข้ามาติดตามเนาะตั้งแต่
ก็พอดีกับฝันล่ะ
พอดีมันบ่
<laughs> พอดีกันมาดูแล้วว่าพอดี
ล่าสุดก็คือหลังจากที่ ไป เบิ่งเขาแข่งกีฬา
อ่า
ชนิดใหม่เนาะแข่งอีกำปิง
ชนิดมา อ่า
แข่งอีกำปิง <laughs> หลังจากนั้นก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเทื่อ
อ่า
แต่ว่า ฝันล่าสุดนั่นแข่งอีกำปิงเนาะเฮาตีเป็นเลขไอ้859 5989 แต่ว่าบ่ได้จับทะเบียนรถไปให้
อ่า อ่า
บัดนี้เดี๋ยวผมว่าผมสิเขียนไว้ซะดอกหาเทื่อมีผู้มัก
เออ อ่า
นะครับสำหรับ ทะเบียนรถที่ว่าขี่ไปมื้อนั้น
อ่าทะเบียนรถนั่นนี่ล่ะค่ะขั้นมันมานี่ล่ะ
เพราะว่า อีเขียว ขับคันมันหมานแต่ว่า ปกติถ้าฝันเกี่ยวมันมักจะมาเนาะ
แม่นอยู่
มีงวดบ่หันล่ะ
ว่าหันว่าบ่เป็นแต่มาก็ยังมาอยู่เนาะ
ครับ
มาสามตัวล่าง
มา 3 ตัว 3 ตัวล่างเนาะงวดของหันมา3
สามตัวล่าง
ตัวล่าง
มาสามตัวล่างอยู่
วันนี้ก็ฝันเกี่ยวอีกแต่ว่าฝันทีเดียวเนาะครับเนาะ
ฝันเทียเดียวแค่นี้
บัดนี้ หลังจากนี้มานี่เป็นจังไดนะครับ 3-4 มื้อมานี่ มีความเคลื่อนไหวหยังวะ
เอาฝันอันฝันสองคืนอันเดียวดิ ฝันคือกัน
สองคืนฝันอันเดียวกัน
แม่น
โอ้ มันสิ สองคืนฝันอันเดียวกันคือสิย่ำเด้
จังว่า
เพราะก่อนหน้านี้เขาบ่ทันได้เน้นเลยเด้ตัวเลขบ่ฮู้สิเน้นตัวใด
เฮาบ่ทันเน้นจักตัว
ครับ จักสิเน้นตัวใดอยู่ตอนนี้ บัดนี้เป็นจังไดแน่เนาะไอ้ความฝันใหม่นี่เป็นจังไดครับ
ฝันว่าอัน อ้ายก็เรียกผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับ
ตา ฝันก็จังตัวศูนย์ไหนศูนย์ศูนย์คักศูนย์แน่นะ ศูนย์ให้น้องนะ
ครับ
อัน ยายได้ว่าเอ้าสู้กับเว้ากันดีๆแล้วเป็นหยังว่าซั่นสู้เป็นหยังก็สิศูนย์ให้กันคักแน่แท้ว่าซั่น ยายว่า เว้ากันดีๆก็ได้ตัวพี่กับน้องว่าซั่น
ครับ
ยายว่า
แต่ว่ายายก็อยู่คือกันตอนที่
อยู่ เว้ากันดีๆก็ได้ตัวพี่กับน้องว่าซั่นจังหยังจังสิมา
ครับ
เครียดมาขมมาสูนให้กันคักแน่แท้ว่าซั่นว่า
ครับให้ว่าเพิ่นศูนย์วือๆมาเลยศูนย์แห้งเลย
ศูนย์แต่ว่า อ้ายผู้นี้นี่ศูนย์สิบ่ สิศูนย์วนอยู่ซื่อๆสิบ่มีการมา ด่าอยู่ไกลๆนะสิ
ครับ
ศูนย์สิจมอยู่ไกลๆจังซี่นะ
ศูนย์สิจมอยู่ไกล
ศูนย์สิจมอยู่ไกลๆแต่ว่าคันเห็นหน้าน้องเพิ่นสิอ่อนลงสินะ
ๆครับ
ศูนย์ ปู่แม่ก็เลยว่า เว้ากันดีๆก็ได้ตัวว่าซั่น
ครับ
เป็นหยังคือสิศูนย์ให้ศูนย์อัน สิผิดกันเฮ็ดหยังว่าซั่นเป็นพี่กับน้องกันว่าซั่น
ครับ อยู่บ่อยู่กับมาศูนย์ให้บ่ครับในฝันหรือว่ามีที่มาที่ไปบ่
จักมันเป็นจั่งใดเป็นคือจั่งศูนย์ศูนย์จม
ศูนย์อยู่โลดนี่ติ
ศูนย์ไปโลดจั่งซี้นะ
อื ม
คือจั่งบ่มีที่มาที่ไป
ว่าเพิ่นได้เว้าหยังบ่ครับบัดนี้เพิ่นมีเว้าหยังบ่หรือว่ามีแต่อาการศูนย์ๆมาหาซื่อๆอ๋อ
เป็นจมเป็นจมไปนะว่า กูนี่เป็นอ้ายมึงตัวจั่งซั้นซี้นะ
ครับ ครับ
เฮาก็บ่ได้เถียงเพิ่นดอก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นน่ะศูนย์ ศูนย์ใส่จั่งซี้นะ
โอ้ อันนี้คือ คืนแรก
คืนแรก
ที่ว่าฝันอันเดียวกันสองคืนนี่
บัดนี้มื้อเช้านี่ตี 5น่ะ ก็คือกัน
ล่า ล่าสุดเมื่อเช้านี้อีก
คือกัน
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงยาย
อ๋อแต่มื้อเช้าบ่ได้ยินเสียงยาย แต่ว่ามื้อคืนวานนี่
เว้ากันไปยาวอยู่
ครับ
นะ เราก็สั่งก็สอนไปยาวอยู่นะสั่งสอนทั้งใหญ่โอ้ทั้งอ้ายทั้งน้องนี่ล่ะ
ครับคือมื้อคืนวานนี่
แม่น
มีเสียงเพิ่นอยู่
แม่น
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ผู้อ้ายของป้าดวงเฮงก็ศูนย์มาอีกแต่ว่าเสียงยายบ่มี
ศูนย์ บ่มี
อืม
เว้าแล้วมันบ่เชื่อกูจั่งซั้นจั่งซี้ไปซั้นนะเพิ่นสิเว้าไปจั่งซี้นะ
ครับ <laughs>
มันบ่เชื่อกูจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
เฮาแต่ว่าเฮาก็บ่โต้บ่ตอบดอก
ครับ เมื่อคืนนี่นะที่มานะ
บ่มื้อคืนนี่มื้อเช้านี่
อืม
บ่ได้โต้
เว้าแล้วก็บ่เชื่อติบอกแล้วก็บ่เชื่อ
กูเว้าแล้วมันบ่กูเว้ากูนั่นแล้วมันบ่เชื่อกูจั่งซั้นจั่งซี้นะ
อืม บ้าแตะเก่าคันศูนย์มาจังซี่นี่ศูนย์มาโลดดิ
<laughs> คือแม่นบ่
แม่นอีหลีดิถ้าบ่ได้
มันตัวใดมาแรงศูนย์น่ะ
โอ้คันศูนย์นี่03 04 05นี่แหละครับสามตัวนี่แหละ ที่มาแห้งตอนนี้ดิ แต่ว่าอันนี้อ้ายเนาะเป็นพี่น้องมันบ่ครับ
เป็นพี่น้องเป็นเฮาสิเป็นมันสิเป็นเลขพี่เลขน้องค่ะ
ครับ เป็นเลขพี่เลขน้องนำติ
แต่ว่าเฮาคันเฮาฝันจั่งซี้เห็นพี่เห็นน้องไปนำกันไปจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
มันมีเดะมันเป็นเลขพี่น้อง
ถ้าฝันเห็นพี่น้องไปนำกันนี่
แม่น
อื
ฝันว่าเฮาไปเที่ยวไปหยังไปนำกันจั่งซี้มันสิเป็นเลขพี่น้อง
ม ครับ มันสิเป็นเลขพี่น้องติ โตแต่ว่า บัดนี้ป้าคิดว่าตีสิตีจั่งใดครับฝัน แต่จบส่ำนี้เนาะแม่นบ่
มันจบส่ำนี้ล่ะเพราะว่าฝันสั้นๆมื้อเช้าก็ได้
ฝันสั้นๆแต่ถ้าเกิดเหมือนคือมาศูนย์ให้ซื่อๆนี่ล่ะมาศูนย์แล้วก็มาจมให้
ศูนย์จมให้นะ
ครับ บ่นเนาะมาจมคือมาบ่นมาบ่นให้ นะครับเนาะจมมุมๆๆๆมา
ศูนย์ศูนย์คักๆล่ะโอ้บ่แม่นมุมบ่แม่นจมมุม
ครับ <laughs> ครับแล้วก็มาบ่นเนาะ <laughs> มาบ่นมาบ่นให้น้องแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าแบบต่อว่ารุนแรง
ๆ แม่น
แต่ว่าก็คือประมาณว่าบ่นให้
คือสั่งสอนหั้นนะ
สั่งสอน แต่ว่าก็ศูนย์อยู่หั่นล่ะ
กูเว้า กูเว้าแล้วมันบ่เชื่อกูจั่งซั้นจั่งซี้นะ
ครับ อืม ป้าสิตีจั่งใดบัดนี้
เฮาก็สิตี ง่ายๆกว่าเฮาก็เป็นสี่แม่นบ่เฮาเป็นน้อง
ครับ ครับ
อ้ายก็เป็นห้า
แม่นผู้ชายกับน้ำหาอยู่แล้ว
อ้ายก็เป็นห้าศูนย์ก็คือศูนย์เนี่ย450แล้ว
450เอาตรงๆเลย
ว่าเป็นจังซั่นแล้ว
5005 5005
0440ไปสมองจังได
ครับ นี่สิเป็น054
มันก็อันเดียวกันนะเธอ054
อันเดียว
045ก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
แต่ว่า อย่าลืมว่าฝัน3นี่ฝันว่าได้ขี่รถคันเขียวด้วยครับทะเบียน3705
อืม
เดี๋ยวเอาชื่อมันกันหน่อย นะครับ เอาตีเป็น450นะครับเนาะ
ตีเป็น450เลขพี่น้องมันจังสิเป็นพี่น้องตัว
ครับ
คันเลขอัน540มันก็เป็นเลขอ้ายน้อง <laughs> ก็คือกันนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เลขอ้ายเลขน้อง
นี่ก็
มันสิตีได้เป็นหยังนี่เป็น45ก็ได้นี่เนาะ
แม่นครับเป็น 45เป็นพี่น้องนี่สิเป็น045
45 ก็ได้
054 405ก็สิอยู่ในนี่ตัวครับเพราะว่า
อืม
บ่มีเลขหลายตัวดิตีตัว
อันคือบ่แยกออกแน่50น่ะ
แยกบ่
เฮาว่าสิวงนี่
บ่ครับมาเดี๋ยวว่าผมสิแยกกันซั่น
เน้นนี่ อ่ะ
กระจาย
<laughs> บ่ทันเต็มหน้าก็ได้บ่ทันเต็มหน้าดอก
5005นี่นะครับเนาะ
50 40บ่
ครับ
40 45บ่ เอาน้ำให้มันเต็มหน้าก็ได้
45หรือ54ดีนะครับ
เอา54บ่เหรอมัน45บ่ค่อยเอาออกนะเนาะ
เลข45 บ่ค่อยออกเนาะมันออก54เนาะ
ออกเนี่ย เอา54จ้ะ
เอาโอ้อันนี้คือสีวงเลยเนาะครับบัดนี้
เออ
คิดวงตัวไหนครับผม
วง 50แล้ว เอามันจังซี่ล่ะมันเคยมาเนาะ
มองมันนี่ที่ยำ
มองมา <laughs> มองมันมานี่นะเออ
ให้ว่าก้อนหน้านี่ความฝันนี่คือ บ่ทันได้มีตัวเน้นตัวหยังเนาะครับเนาะ
อืม
แต่ว่าฝันสามนี่ที่ฝันว่าไปเบิ่งเขาแข่งอีกำปิงยายบอกบ่ไปบ่เบิ่งไปเบิ่งเขาแข่งไอ้ไปแข่งเบิ่งเขาแข่งขัน
อืม
ไปคักๆแล้ววันนี้ ว่ามันแข่งหยังแข่งอีกำปิงลอยไปกัดกบติ
อืม
เอ้าอันนี้มันงับลงบ่ได้บ่นี่กล้อง
นี่มันงัดยังไง งัดงานใจ มันบ่ได้ปิดแน่น มันได้หมุนมัน
มันบ่เห็นไหมครับ
เอาแต่เสียงอะไรหรอก ได้ปะ
ได้อยู่ครับเอาได้แล้วล่ะบัดนี้ เอาทบทวนตั้งแต่ฝันที่แรกนี่ก็คือ ได้ขี่รถเส้นหน่อย
อ่า
ครับ
ขี่รถเสี้ยนหน่อย
ครับได้ขี่รถเส้นหน่อยว่าจะไปหาอาจารย์ไทยแต่ว่าไปยังไม่ถึงวัดดอก กลับก่อน
เลขเสี้ยนหน่อยกับตัวเดียวกันนี่กับอีเขียว ข้างหน้าไหม
ฮะ 37บ่ครับ
อ่า
หมอทะเบียน37คือกัน
อืม แมน
ครับ
เอ้ย
บัดนี้ ฝันที่แรกนี่บ่เท่าไหร่ดิแต่ว่าฝันที่สองนี่
อ่า
เป็นฝันที่แปลกบัดนี้
เป็นฟันที่แปลก
งูตัวทอคน
แมนตัวใหญ่
ครับ เกี่ยวกันคล้ายๆกับจะผสมพันธุ์
เกี่ยวพันกัน เกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วหัวยาวออกยาวออกเป็น
ครับหัว
ง่วงสร้าง
จากปกติตอนแรกหัวเป็นงูอยู่
หัวเป็นงู
ครับบ่ทันได้โดนหัวยาวออกยาวออกกลายเป็นงวงช้าง
แมน
บัดนี้พันเข้ากัน
อ่า
ป้าก็ตีโอ้ เว้าก็แม่นเนาะมื้อนั้นผมว่าอยู่ที่เป็นหยังคือว่าตีเป็น792
เอาก็เขียนลงเถอะแม่
โอ้ยขอเขียนซะดอกเด้อเพราะว่า
<laughs> มัน
ผมตีเป็นจังซั่นที่ 792ดิ
อ่า อืมอันนี้เฮาตีซื่อๆนี่อันที่ว่า 499นี่
เออ ตีกับเซียนหน่อยแม่นบ่
เฮาตีเองอันนี้อัน499นี่
บ่ เขียนซะ
เออ
ผมนั่งเบิ่งตั้งแต่อยู่ชลบุรีเนาะตอนนั้นผมว่าเป็นหยังคือบ่พากันตี792ซั่นดิเพราะอยากโทรมาบอกคนนี้
อ่า
<laughs> ถ้าแม่นไลฟ์สดนี่ผมสิโทรมาบอก <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเด้อฝันสองเขียนใส่เนาะบัดนี้ เขีย
เขียนเทิงไปหานะ
นนำกันนี่เนาะ
เออเขียนไปนำกันนี่ล่ะ
ตีเลขบ่ถูกใจไหม
อ่า อืม
ต้อง 7
ตีเรียกว่าถือใจเต้แต่เขาโกเจ้าของตี คือพระพิฆเนศอยู่หลังคานั้นบ่เอาแล้วเนาะตี
แม่
<laughs> บ่เอาบ่เอาแล้วเนาะเอา ออกไข่เท่านี้
เอามีคะแนนออกดิ
เออ
เอาอันนี้ขีดไว้นำกันก่อน
อ่า เอาฝันสองว่าซั่นบ่
แม่นครับ เพราะว่า FC เพิ่นก็ตีคือกันดิ
แม่นบ่
ครับเพิ่นตี792นี่ครับผมเบิ่งในคอมเมนต์ครับ
ติ อ๋อ
เนี่ย ฝัน 2นี่
อืมเอา
FC เพิ่นตีว่า792ว่าซั่นเป็นหยังคือพากันตีเลขจังซั่นว่าซั่น
อืม อืม
เป็นหยังคือเป็น99 ว่าซั่น
เอาตีให้แล้วบัดนี้
ครับ เขียนไว้นำ นะครับ บาดนี้ ตัวที่เขียนไว้นี่ก็ แนมเบิ่งในเด้อครับผมนี่792นี่
อืม
ปกติ งูนี่เป็น7กลายเป็นสร้างคือเก่า
เนี่ย อ่า
มีอยู่
อ่า
2เนี่ยมันก็ตรงๆดีครับ
อ่า
92แต่ว่า79มันก็อยู่ในให้แล้วเนาะครับมันขาดแค่2ตัวเดียว
แต่ว่าเฮา แปะ ไปเบิ่งใน ไอ้อิหยังมันขึ้นมาว่าเลขประจำวันครู
ครับ
คือเลข499
เลขประจำวันคู่บ่
เลขประจำวันครูปีนี้
ครับ
นะก็เลย คือ ก็ขึ้นมากเจ้าของ
อ๋อ
บัดนี้เฮามาฝันจังซี่เฮาก็ตีไปจังซี่จังซี่นะ
ครับ แต่พูดถึงอ่ะ99กับ92เนี่ย
มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ก็ ครับมันก็คือ92โตเนาะถ้าเวลา
อ่า
เพิ่นซื้อเพิ่นจับนี่เพิ่นก็สิ99ก็ต้องเป็น92นำจังซี่ล่ะ
อ่า
นี่เนาะผมว่า3ตัวนี้คือนี่ 792 729 972ไปจังซี่
อ่า อ่า
ถ้าผมตีเนาะผมก็สิบ่ตี99 บัดนี้
อืม
ฝัน3นี่แข่งกับปิงปิง5ตัว
จ้ะ
ปิงนะครับ5ตัวแข่งขันกันว่ายไปกัดกบ
อืม
นะครับปิงกับ8 5ตัวกับตรงๆเลยคือหา
อืม
กบกับ 9ครับอันนี้คือตีตรงมากๆแล้วก็รถที่ขี่ไปก็คือคันเขียวๆทะเบียน 3705ครับมีคันรถกระบะคันที่ใส่อยู่ปัจจุบัน
อ่า อืม อ่า แม่น
นะครับ ฝันยามใดก็ออกงวดของหันบ่ออก3ตัวบนบ่ออก2ตัวล่างแต่ไปออก3ตัวล่าง
ออกหลายกว่าเก่าแม่นบ่
<laughs> เจ้าของรถได้คือเก่า <laughs> เนาะ ผู้มีดวงนี่จังได
มันสิคล้องแซมบ่มันคล้องแซมปีที่เฮาอยู่นะคะเดี๋ยวนี้
ก็ถือ ครับ
มันคล้องแซมปีนั้น ปีนั้นน่ะ
ถือ
ถึง14งวด
14งวดติดบ่
เฮาเซาเองเฮาเซาซื้อ
เศร้าซื้อมันบ่ครับ 14งวดติดแล้วเศร้าซื้อ
เซาซื้อ แม่น
ปีที่ทำงานอยู่นะคะ
แม่น
ตอนนี้
ที่เฮาเปิดร้านอยู่นะคะ
เท่าไหร่เนี่ย14งวดแล้วมันบ่นี่
14 งวดแล้ว
มันยังมีแซมใหญ่3ปีเห็นเด้3ปีเนาะ
เสียวฮอดพุ่นบ่
เอาฮอดพุ่นเหรอครับ <laughs>
เอามันรวยโลดบ่
เนาะเพราะว่าเคยถูก3ปีติด
เอา รวยก็รวยเออ
ครับ
แต่ว่า
รอบ ครับ
แต่กี้นะมันซื้อบาท2บาทนี่ซื้ออันนั่นนี่ถือหน่อยๆ
อ๋อ ครับแต่ก่อนน่ะ
แต่ว่าเที่ยวนี้มันโจรว่า เป็นจังไดมันคือเป็นจังซี่นักไปหนาเด้นี่
ฮะ
นักไปหนานี่
ได้หลายไปน่ะ
แต่อยู่นี่ก็จับไป20ใบแล้วเด้นี่
<laughs> จับตัวไหนครับไป20ใบตอนนี้
เอาจับเก่าเก่ากับ99กับ15กับ05
จับ99ไว้20ใบ
บ่ถึง
โอ้ร่วมกัน
รวมๆทั้งหมดเฮาบ่ได้นับเฮาได้นับว่าเอาอันใดหลายแน่
ร่วมกัน ครับ ครับ
อืม
กับ
05
05เลขทะเบียนรถโตหมาน
แม่น
แล้วกา15ตามต่อจากงวดที่ผ่านมา
แม่น
อ๋อเพราะ15นี่เขาเป็นตัวฟันที่งวดว่าหัน
เออเป็นตัวอันเฮาฟันไว้เฮามักนะ
ครับ ครับ
เออ
แต่ว่าตัวที่ป้าจับเนาะมี99
เฮามัก
15แล้วก็05
ตัวมักเดี๋ยวนี้ยังอยู่สองตัว ยัง ยัง93โอ้39กับ63
ตัวมักบอก
93กับ63เฮามักเดี๋ยวนี้นะมักซื่อๆที่มักส่วนโต
คือคิดมักส่วนตัวซื่อๆ
แม่น แต่ว่าจักสิหาซื้อได้บ่ได้ได้อยู่หรอกเนาะ
ครับ79นี่ป้าได้จับลอตเตอรี่ไว้แน่บ่ครับ
79นี่เอาไว้2ใบนึงดิ
บ่ เอาแต่ว่าบาทนี้พอมาถึงฝันซีฝัน2คืนซ้อนว่าพี่ชาย มาศูนย์ให้
อืม
ก็คิดว่าจะเป็นเลขพี่น้องนำ ก็เลยเอา ตีตัวเองเป็น4 ครับตีอ้ายเป็น 5ก็ตามน้ำเนาะ
แม่น อ่า อ่า
แล้วก็0ก็เป็น0ตรงๆเลย
จ้ะ
จับออกมากะ
จ้ะ
450ครับแล้วก็ถ้าแยกออกมาก็จะมี50 40 54ครับ
อ่า
มาบาทนี้ อยากเขียนตัวเลขที่ ป้าดวงเฮงลงทุนไว้ให้ FC เบิ่งอยู่ดิเดี๋ยวนี้
เอามันก็อยู่ในนี่บ่แม่นบ่
ฮะเอาตัวอื่นบ่มีดิตัวจัง1หางสีบ่มีดินี่
บ่
แม่น
เอาสันเขียนก็เขียน
1 หาบ่มี
<laughs> มันสิย้ำแล้วล่ะ
ครับ คิดว่าสิย้ำที่50แม่นบ่ครับ แม่นบ่มีจังได
แม่น
ก็คือเป็นตัวที่เน้นนี่ล่ะวงแดงๆนี่แม่นบ่ครับ
เพิ่นสิเอาไว้รองๆให้เพิ่นเบิ่งบ่ ว่าเฮามักบ่
แม่นครับบ่เขียนให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆว่าลงทุนตัวใดเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่อย่าลืมว่าตัวเลขที่เฮานำเสนอออกไปนี่บ่ถูกเด้
เขียนให้เบิ่ง อ่า
เนาะแต่ไปเข้า3ตัวล่าง
อ่า
แต่ว่า
มันก็เกี่ยวกับเลขรถคือเก่าหั่นนะแต่ว่าเฮาก็
ครับ แต่ว่าป้าดวงเฮงก็
เนาะ
ลงทุนก็ ถูก
อย่ามาเฮาตัว
<laughs>
แต่ผู้มักคันว่ามันหลายก็ตัดออกเอา
ครับ
อืม
ป้าลงทุน
อืม เฮา
ลงทุนนี่มี50นี่คือเป็นตัวหลักเนาะ5005นี่บ่ครับ
ตัวบ่ต้องไปเขียนดอกอีกดอกเฮาเขียนอันตัวเฮาสิลงทุนเฮาสิมักคือกะ39
ครับเอา
อืม
มี39
39 6 63
มี 39นะครับเนาะ
อืม39 63 515ที่เฮา สิคิดว่าเฮาสินี่
ตัวนี้คือเป็นตัวที่จะลงทุน
แม่น
15บ่ก็นี่เด้50นำโลดว่าลงทุนนี่เด้เพราะว่าได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วเนาะ
เออ อืม ก็ลงทุนอยู่เออไว้แล้ว
50
เออ
5005นี่แหละเนาะกลับเอาเองกันบ่
เออ
แล้วก็ตัวได้ก็99มันบ่ครับ
ก็เก่าก็เขียนเอานี่นี่เออ
ครับนี่เด้ 99อันนี้เป็นตัวบทสรุปของป้า
อืม ไว้75มันก็ลงไปแล้วดิล่ะก็สิเอาหลายๆแท้แต่ว่าบ่ทันได้ซื้ออัน59คือสิบ่ได้ดอก
ฮะ 59บ่ครับ
อืม
แต่ว่า79ซื้อไว้อยู่บ่ครับ
79ซื้อไว้อยู่
79 ซื้อได้2ใบ
เออซื้อไว้ได้2ใบ
79ได้2ใบ
อืม
มีเท่านี้ป่ะครับ
นี่เท่านี้
89บ่ได้ลงทุนมันบ่
บ่ทันได้ลงคือสิลงอยู่บ่
ฮะ
มันบ่
กะบ่อันนั้นก็แล้วแต่ว่าตัวนี้คือตัวที่ลงทุนไป
เออ อันที่มันอยู่ในนี่ล่ะเออที่ลงทุนนี่ล่ะนี่
เอา ครับ
เออ ที่ลงทุนไว้
ตัวเลขที่ว่าลงทุนไว้เนาะ
สิคือบ่
โอ้ยกล้องคือ หมุนยากเลยเนาะว่า
อืม
มันหมุนจังไดนะ อ๋อผิดทางตัวปัจจัย
อืม
มันตั้งกล้องผิดทาง
อืม
ก็เลย หมุนมาได้
อืม
เดี๋ยว
โอ้
เอา แถมให้ครับตัวเลขที่ป้าลงทุนนี่คือแถมให้ เขียนไว้ให้ FC เพิ่นเบิ่ง
เต็มหน้ากระดาษ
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 กาว่าเป็นหยังครับเฮาก็มีแค่ตัว
อืม
นี้เอ้า92บ่ได้ลงมันบ่ครับ29ได้ลงไปบ่
บ่ดิ
บ่ได้ลง29เนาะ92 บ่ได้ลงเอาแต่ว่า79จับไว้2ใบ
บ่ แต่ว่าก็บ่แน่คือกัน
ครับเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกอยู่ติ
เออ เดี๋ยวอีกฝันหนึ่งอยู่มื้ออื่นเช้า อืม
<laughs> เอานี่แหละครับตัวเลขที่ แถมให้คือตัวเลขที่ป้าดวงเฮงทำการลงทุนไป
อืม
มี39มี63มี15มี50
อันที่เฮาว่าอัน ปานนั้นว่าสิเอาได้หลายว่าซั่นแม่นบ่เที่ยวหันคือเอาน้อยแท้
ครับ
เออเฮาก็ไปยากแต่นำ105เนาะ
ครับ
เออว่า11โอ้ย15แหม
ครับไปอย่างน้ำ 15
เนาะบ่ได้แท้ บ่ได้แท้เฮาได้แล้ว
ลอตเตอรี่จับไว้แล้ว
เออจับไว้แล้ว
ไอ้250นี่
แม่น เฮาจับไว้แล้วเป็นหยังคือบ่เอาหลายๆแม่นบ่เออเอามาคิดนำก้นเลขออกแล้วค่อยมาคิดนำก้นเด้นี่เออ
ครับ ครับ และบทสรุปสุดท้ายนะครับตัวที่เน้นก็คือ 50นะครับแต่ว่าก็อย่าลืมกลับ5005
อ่า อ่า
นะครับหลังจากหลายๆฝันติดต่อกันมานะครับ
อืม
มานี่เบิ่งว่ามืออื่นนี่สิเป็นจังได
อืม
<laughs> เพราะว่ามือแรกยังมีเวลาอีกคืนนึงเด้
อืม
<laughs> หาเทื่อยาเพิ่นมาเน้นให้
อ่า
นะครับปกติก็ ถ้าเฮาแปลไปยังบ่ถูกนี่ เพิ่นก็จะไม่เน้นให้อยู่ดีเนาะ
อ่า
เท่าที่เคยเป็นมา
อืม
นะครับ เอาก็ถือว่านี่คือ ล่าสุดของป้าดวงเฮง
อืม
นะครับเนาะก็เล่าสู่ฟังทุกฝันทุกๆตัวก็สรุปให้แล้ว
อืม
นะครับวงไปที่ 50นะครับสิมีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่กะมืออื่นกลับมาว่ากันอีกรอบนึง
อืม อืม
นะครับ นี่ก็20 นาทีแล้วครับจังไดกะสิรบกวนป้าซะมีแล้วสั่งแบบนี้
จ้ะ
นะครับเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ